สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan ค่ะมาค่ะ มาอันดื่มกาแฟดำกับเอยเนาะค่ะเนาะ หรือว่าภาษาเหยาบ้านเอยเพิ่นสิบอกว่ามาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำ กับเอย Tutaphafan ค่ะมาค่ะ มาหูบกาแฟดำค่ะ อ่าแมงเนาะจ้ะเนาะ เสียงแหบเลยเด้อค่ะเด้อ <coughs> เอาอาหารคนป่วยมื้อนี้กันนี่บ่ค่ะพี่กล้วยกับพี่ไข่ มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง ที่เอยอันกักกันบ่พันเบอร์ออกข้างนอกสิค่ะเอา ที่ถ่ายลงคู่มือฮอดสิบมื้อเนาะเอาเบิ่งไปนำกันเด้อพูดแล้วก็ได้ว่าเป็นสิเลยแด้ มื้อนี้ก็อาการก็เอยก็เจ็บอกอยู่ค่ะเจ็บอกกันเพราะว่าเฮาไอเสีย เฮาไอหลายมันก็เป็นอาการเจ็บอก เจ็บเส้นค่ะ ตอนแรกนี่ก็เป็นมีไข้ขึ้นนิดนึง ก็น้อยลงกว่ามื้อที่แรก อันนี้เมื่อคืนนี้นอนหลับดีอยู่ นอนหลับยาวเลยเมื่อคืนนี้แสดงว่าเมื่อย อันนี้ก็เป็นตอนเช้าเอากระเบิ่งไปว่ามันเป็นเสลือเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนำเนี่ยค่ะต้อง เบิ่งว่าต้องกินข้าวต้องเตยเด้อค่ะบ่แม่นว่า บ่ดูแลตัวเองก็บ่ได้เด้ ตื่นแล้วก็ตื่นก็ ตื่นสายก่อนปกติแด่ค่ะเพราะว่าปกตินี่เป็นคนตื่นเช้า อันนี้เอานอนแล้วหลับยาวไปแฟนเอ้ยแล้วบ่ปลุก แล้วยาวแล้วตื่นมาเกือบเก้าโมงแล้วค่ะเอ้ยตื่น โชคดีที่ว่าได้นอนดีเมื่อคืนนี้คำสันละเมื่อยขนาดละ สู้ๆเนาะค่ะเนาะพวกเราเป็นแล้วก็สู้ๆ อันนี้ก็อาหารเช้าคนป่วย <coughs> กล้วยกับไข่ต้มนะจ๊ะเด้อ <coughs> เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า